สวัสดีค่ะวันนี้นะคะทุกคนก็ได้เหมือนช่อง แอปเปิ้ลเองน้าวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกมอะไรนะ อามุงอัดของปลอมไม่ใช่ของจริงนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นของจริงก็จะไม่สามารถเปิดไมค์ได้ แต่อันนี้ของปลอมไงมันก็เปิดไมค์ได้ อืมเขาก็สร้างมาได้ดีอยู่เนี่ยเออถ้าเปิดไมค์มันก็คงดีมันก็สื่อสารกันได้ง่ายอืมไม่ต้องพิมพ์นู่นนี่นั่น มันพิมพ์ภาษาไทยไงมันพิมพ์ภาษาไทยไม่ได้ไงถ้าเป็นของจริงเอองั้นแหละ อืมแต่ว่าอันนี้พิมพ์ภาษาไทยได้ด้วย แล้วก็เปิดไมค์ได้ด้วย โอเค เราจะโหวตใครดี โอเค ไม่ทราบเรื่องใช่ไหมโอเคโหวตสีม่วงโหวตคนที่โหวตนี่แหละ เฮ้ยโหวตคนที่กด report นี่แหละ โอ้ย แต่ไม่ใช่ผู้แอบอ้างที่แท้จริง โอเค โอเคลาก่อนสีม่วง อ้าวไม่ใช่ตัวแฝดขอโทษทีนะแล้วคือตัวแฝดน่ะ โอเค อีกสองคิวก็จะเสร็จแล้วเพื่อน แกล้งทำ quest ก่อนโจมตีเรายังไม่เสร็จเลย เดี๋ยวฉันจะมุดท่อไปกันแล้วกัน เพื่อนอย่าเพิ่งฆ่าต่อหน้าต่อตาฉันนะ เฮ้ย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 เยี่ยมมากเพื่อน เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม very good เยี่ยมมากเอ้ย เพื่อนกดใจให้ฉันเหรอ เดี๋ยวฉันกดใจให้แก เยี่ยมมาก เอ็ม วี พี ครั้งนี้ เย้เย้เย้ฉันคือ เอ็ม วี พี เย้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 โอเค กดดู โอเค กลับไปที่ห้องโถง ดีมาก โอเค เลเวลสี่แล้ว อ่า เปิดกล่องลับ โอเค ได้ฝึกหัด ไป เล่นเหมือนเดิมค่ะ เล่นด่านสุ่มแผนที่เหมือนเดิม ได้ด่านไหนก็ด่านนั้น เดี๋ยวต้องปิดไมค์ด้วย มันจะเปิดไมค์อัตโนมัติ อ้าว ปิดตั้งนานแล้วนี่ เป็นสีอะไรดี อยาก อ้าว ยังไม่ได้เลือกเลย เออ ไม่เป็นไร ช่างมัน สีขาวก็สวยละ อืม ไม่เป็นไร โอเค ตัวแฝดกับลูกเรือ จะได้ตัวไหน ตัวแฝดลูกเรือ โอเค ลูกเรือไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเค เราไม่ได้เป็นลูกเรือ เอ้ย เราได้เป็นลูกเรือ เราต้องมี quest ภารกิจที่จะต้องทำ เน็ตไม่ดีก็จะค้างแบบนี้แหละ มันจะชอบเดินแบบช้าๆช้าๆให้ เพื่อนมันสงสัยนี่ ดูแผนที่แปะอะ ยังยังไม่ได้ทำทักสัก quest เลย พูดดิ มันไม่พูดอ่ะ อ้าว ไม่พูดเลยเหรอ อืม ข้าเป็นนักอวกาศ แผนที่นี้คอยค่อนข้างใหญ่และฉันไม่รู้ว่าฉันอยู่ที่ไหน ฉันเห็นว่าปุ่มรายงานเปิดอยู่ฉันจึงกดมัน คุณเห็นไหมว่าใครเป็นคนทำ คุณเห็นไหมว่าใครเป็นคนทำ ฉันไม่เห็นใครเลย ให้ฉันพูด โอเค พูดเลย พูดดิ ทำไมไม่พูด ไม่เห็นอะไรเลย ทำไมไม่พูด มันเป็นสีเขียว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  สีเขียวเหรอ อุ้ย ฉันไม่พูดอะไรหรอก โอเค ฉันไม่รู้เหมือนกัน อืม สงสัย น่าจะเป็น สีมิ้นท์นะ เพราะว่ามันโบยคนอื่น เมื่อกี้มันจะบอกว่าจะพูด แต่มันไม่พูด มันจะพิมพ์เพื่อ อืม น่าสงสัยนะ อ้าว จะโหวตสีเขียวทำเพื่อ แต่ดีนะที่สีชมพูมันโหวตตามอ่ะ บายสีเขียว โอเค คือตัวแฝงเชื่อใจเพื่อนดีกว่า เพื่อนโหวตเก่งเหลือเกิน เราไปทำ quest กันเถอะหน้าที่ของเรา เราอย่าไปสนใจนู่นนี่นั่น เฮ้ย สีเหลืองใช่ไหมเนี่ย หรือว่าไอ้เพื่อนมันมี quest เหมือนกัน โอ้ย ฉันมี quest เหมือนแกเลยนะ แกอย่ามายุ่งกับฉัน ฉันมี อ้าว ฉันไม่ใช่มี quest แกนี่หว่า เฮ้ย ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย เดินก็ช้า เฮ้ย แกใช่ไหม อีสีส้ม โอเค สีชมพูทำ quest เสร็จแล้ว ไงต่อ เฮ้ย ตรงนี้มี quest โอเค สีมิ้นท์ฉันไม่เชื่อใจแกเลย ไม่น่าอยู่ใกล้ๆด้วย เฮ้ย เอ้า ใครฆ่าไม่รู้เลย กับสีฟ้า อืม ฮ่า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 จะหัวเราะทำไม ก็เราก็อยู่ด้วยกันไง สีมิ้นท์อะเมื่อกี้ จะฮ่าฮ่าฮ่าทำไม ฉันมีอะไรจะพูดไม่มากข้าม โอเคข้าม จะแกนี่แหละ โอเค เราจะโหวตสีม่วงจบ ไม่เชื่อใจ ไม่เชื่อใจสีชมพูเท่าไหร่ เอ้า ยังไม่ได้บอกเลยนะว่าเป็นสีเหลือง เห็นกันได้ไงเนี่ย งง อ่า คือตัวแฝดโคตรเยี่ยม โอเค คนนี้ เอ็ม วี พี กดใจให้ มีคนกดใจให้เราสองคนเด้สองสองสองหัวใจ เออ นั่นแหละ โอเค อันนี้ดีมากเลยโอเค เราก็จะจบคลิปนี้แล้วนะคะทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย